สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียรอบค่ำเช่นเคยนะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ มื้อนี้น้ำเชียก็ได้ตัวเลขมาจากอ่าแม่อินมาจากกาฬสินธุ์เนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นว่าเป็นเลข <laughs> เพิ่นว่าเป็นเลขแปดเซียน
ครับ
ค่ะ เลขแปดเซียน แม่เพิ่นบอกว่าเขาสามตัว เขาดีดีน้ำเชียว่าสั่นเด้ค่ะ เอาไปให้พี่น้องเบิ่งพิจารณาเบิ่งแหน่ให้เพิ่นซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ มันเป็นเลขหนังสือเพิ่นเว้าให้ฟังค่ะอ่าเป็นเลขแปดเซียนเพิ่นเว้าจังซี่เนาะค่ะ น้ำเชียก็เว้าตามแม่เพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
อ่าเพิ่นส่งมาเพิ่นโทรมาเว้าให้น้ำเชียฟังค่ะ โทรมาก็บ่รับจักเที่ยค่ะอ่า กะมันก็ยากเนาะ <laughs> ค่ะบางเทื่อก็รับไว้แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่นครับผม
ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่อินมาจากกาฬสินธุ์น้ำเชียก็ขอขอบพระคุณแม่ที่ส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาตอนค่ำค่ะ ฟังเสียงเสียงเอียงเท่านี่
เสียงจักรจันทร์ครับผม
เสียงกะกะจันห้องเด้อค่ะ
ห้องอยู่ป่าย่าง ครับ
แต่ว่าเอ่อน้ำเชียตอนอยู่กรุงเทพเนาะค่ะท่านผู้ชม คิดฮอดเสียงอันนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ เสียงจักจั่นฮ้อง
ไม่ได้ยินได้ครับผม
บ่แบบยามฝนตกแฮ่งคิดฮอดบ้านเนาะเฒ่า
ครับ
เสียงอันนี้ค่ะ
เสียง
สีเคียงหัวงามบ่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
น้ำเชียมักโทนออกเขียวเนาะเขียวขาว
ครับ
โทนออกเขียวขาวคั่วก็บ่ทันมีสร้างมาเด้อค่ะ นัดมื้อนั้นมื้อนี้อยู่นี่ล่ะโอ้ค่ะ สร้างนี่ก็เฮ็ดจั่งใด <laughs> โอ้ยเฮ็ดบ่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมอ่าตัวเลขของแม่อินมาจากกาฬสินธุ์
ครับ ครับ
ค่ะอ่าแม่เพิ่นถือแต่สามตัวเขาดีดีน้ำเชี่ยค่ะอ่าเลขแปดเซียนเด้อบอกพี่น้องแน่ค่ะอ่านี่งวดนี้ก็เป็นงวดแรกเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พี่น้องมักอยู่ในใจบ่ก็จังคอยตามเด้อค่ะคันมักเนาะ
ครับ
ค่ะ
มางวดแรกครับ
ค่ะ เอามาเบิ่งกันนะเฒ่าบาดนี้
เห็นหัวมั้ครับผมให้สว่าง
เออเฮาไปไฟก็ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ ไปไฟก็ได้ หัวตะจะว่างค่ะท่านผู้ชม ค่ะพากันเก็บอันหมากอันนี้ ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเลขแม่อินกาฬสินธุ์วิ่งบนล่างหกกับแปดต้องมีให้เห็นหนึ่งตัวเนาะ
ครับ
สามตัวบนแม่ให้หกเก้าหนึ่ง หกเก้าสองหกเก้าเจ็ด หกเก้าแปดหกเก้าเก้าป้าดถ้าออกหกเก้าเก้านี่
<laughs>
โอ้ย
ครับ
เสี้ยน ทั้งถูกส่องค่ะท่านผู้ชม
แม่อินคนเดียว
ค่ะ สองตัวบนค่ะกสิมี อ่า เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะน้ำเชี่ยเห็นพี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปว่าเก้าสิมาอีหลีบ่ถ้าเก้ามาอีหลีได้แค่เก้าแปดกับแปดเก้า ค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ ครับ
ค่ะเอาค่ะ ตัวเลขเอาผู้ใดมาแล้วนะนะ
นี่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวย่ำนั้นลงไปกินข้าวกับแม่เด้อ ค่ะ ย่างอยู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมน้องอูแต่ว่ามื้อนี้บ่ฮ้อนดิหำ
แม่น ฝนตกเมื่อคืน
ค่ะ เนาะ ค่ะมื้อนี้บ่ฮ้อนค่ะ เคียงหัวพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ค่ะท่านผู้ชม
มัก ครับ
มื้อคืนก็แล้ว
มื้อนก็แล้วค่ะ มื้อนก็แล้วมื้อนี้
ถ้าซ้ำอีกรอบมานี่
แม่น พ่อใหญ่บอกเขาในหนองหานอีกดิมื้ออื่นเฮา
บ่หลาย
ไปหนองหานอีก
สกินเสื้อ
ค่ะแล้วก็สิไปซื้อสีให้พ่อใหญ่อีกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็สิมาค่ำกะ เอ่อกะค่ำทุกมื้อแล้วน้ำเจีย
ครับผม
เพราะว่า พากันกวดหมากกันนี่แม่ค่ะท่านผู้ชม
หมักย่างเนาะ
ค่ะแม่น ค่ะพากันกวดหมากย่างค่ะ สีน้ำเชี่ยก็เรียกเองเพราะว่ามักสีเขียวสามพ่อแม่ลูกวันพุธหมดค่ะ
ครับ
วันพุธทุกคน
สีเขียวนำโชค
ค่ะ เรียกเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยเรียกเอา ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วครับผม
ค่ะเลียหน้าบ้านกับครัวเนาะ
ครับ
ค่ะเลียหน้าบ้านกับครัว คันครัวแล้วก็สิไข่อยู่ดอกค่ะ สิได้มานั่งอยู่พี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมมันฮ้อนฮ้อนค่ะ ฮ้อนหลายค่ะ เอา
ครับ
ครับฝากช่องอูนำโชคให้ด้วยครับผม ครับ
โอ้
กำลัง
<laughs> เอามาทางพี่ดูหำ
นำโชค
มันมันมืดเนาะ
ครับ
ค่ะ
ฝากช่องอูนำโชคให้ด้วยครับ
ค่ะ
เพิ่งตั้งใหม่น้องใหม่เนาะครับ ครับผมครับได้มื้อก่อนนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เฮ็ดใหม่เนาะ
ครับ
ค่ะเฮ็ดใหม่
โอ้นำโชค
เขากดไลค์กดแชร์ให้อูนำโชคให้ด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
ฝากน้องนี่เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะเพิ่นก็สู้เพิ่นอยากเฮ็ดอีกค่ะ
ครับ
อันนั้นมันมีปัญหาเรื่องหลายอย่างเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งอีกเถอะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะ แจ้งเนาะค่ะเลขเพิ่นงามเดิบ่หลายโตพร้อม ค่ะท่านผู้ชม เจ้ามักว่าเฒ่าอยู่นี่
ก็มักอยู่ครับผม
ค่ะ
หก เก้า หนึ่ง
อูนำโชคมักตัวใด
มักหกเก้าเก้าครับ
โอ้แม่หัวก็บอกไปว่าหันทำถ้าออกหกเก้าเก้านี่
มีแม่อินคนเดียว โอ้
ค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม เลขแปดเซียนเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
อ่าน้ำเชี่ยสิเบิ่งก่อนบ่ค่ะบ่เบิ่งค่ะ เพราะว่าอ่าเลขแม่เพิ่นว่าเพิ่นมันเข้าดีเลขสามตัวค่ะท่านผู้ชมถึงมันบ่หลาย มีห้าคู่ค่ะสองตัวก็ห้าคู่
ครับ
รู้สึกว่าแม่สิเน้นเก้าเนาะ
แม่น
ค่ะ
เก้าหลักสิบครับผม
ค่ะ
หกหลักร้อย
ค่ะ แต่ว่าพี่น้องก็สิว่า เอ้าวิ่งแปดกับหกคือมาจับเก้าหนึ่งเนาะเก้าสองเก้าเจ็ด
เพิ่นกะก็จะให้ครอบคลุมไปเลยครับผม
ค่ะ
ครับถ้าหกมาหรือว่าแปดมาก็สิเป็นหลักร้อยหลักหน่วยไปครับผม
ค่ะ โอ้ข่อยข่อยสิเข้าใจ คือจั่งแม่บ่
ครับ
กับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นก็อยู่นี่มันก็มีหลักหกอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นเพิ่นตัดจากนี่ไง นี่ เพิ่นตัดจากนี่
แม่น
นี่
คือหกหลักร้อย
นี่เนาะเพิ่นตัดนี่นี่
ครับ
อ๋อเพิ่นตัดสองตัวข้างหลัง ค่ะ เพิ่นวางหกไว้หลักร้อย
ครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม เด็กเพิ่นก็งามอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ลองเบิ่งพี่น้องเนาะ
ค่ะ เอากะจังใดกะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับของน้ำเชี่ยเพิ่นถืกสามตัวตรงๆเด้องวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสิบหกนี่ค่ะเจ้าที่เจ้าทางซอยน้ำเชี่ยนี่เด้อค่ะ ให้เลขเข้าซ่องแล้วก็ให้แฟนคลับน้ำเชี่ยให้เฮงๆปังๆทุกท่านที่เพิ่นติดตามน้ำเชี่ยมาอ่าตั้งแต่เริ่มตั้งซ่องพุ่นเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขของแม่อินเพิ่นมาใหม่งวดนี้ก็เป็นงวดแรกเนาะค่ะ
ครับ
พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าเลขเพิ่นสูงดีค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ของแม่อินค่ะ
ครับ
เลขแปดเซียนค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ